สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม่ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นฝันโค้งสุดท้ายแนวทางตัวเลขจากความฝันของคนอื่นนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ ฝันแรกค่ะสมาชิกสองท่านฝันตัวเลขคล้ายกันนะคะท่านแรกผู้หญิงฝันว่าได้ไปชมงานแสดงช้างแล้วเจอช้างผสมพันธุ์กันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คู่และเห็นตัวเลขที่หน้าผากของช้างตัวเมียทุกตัวเห็นเป็นตัวเลขในฝัน หนึ่งศูนย์เก้า หรือว่า เจ็ดศูนย์เก้า สีแดงท่านหนึ่งฝันว่าแฮนด์มอเตอร์ไซค์ของตัวเองหักทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ เจ็ดเก้าศูนย์ฝันต่อมานะคะผู้หญิงมีสองความฝันฝันว่าได้ซื้อปลากระป๋องแม่ค้าบอกราคา หกสิบห้า บาทแล้วอีกฝันหนึ่งน้องสาวฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันเลขท้ายสองตัวคือ เก้าสี่ และรางวัลที่หนึ่งในฝันเห็นไม่ชัดเห็นคล้ายๆจะมีตัวเลขศูนย์ต่อมานะคะผู้หญิงฝันซ้อนฝันฝันเห็นตัวเลขลอตเตอรี่ สามศูนย์เจ็ด แล้วตื่นขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ นาทีเขาจะประกาศผลรางวัลแล้วท่านผู้ฝันสะดุ้งตื่นในฝันคิดว่าคงจะซื้อไม่ทันท่านผู้ฝันฝันเกี่ยวกับตัวเลข สามศูนย์เจ็ด นี้ฝันซ้ำสองครั้งแล้ว ฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่าแฟนขอเงินไปต่อทะเบียนรถในฝันท่านมองเห็นป้ายทะเบียนรถของตัวเองซึ่งมีเลขแปดหายไปทะเบียนรถของท่านจริงๆคือ แปดสามสี่ห้า แต่ที่มองเห็นชัดๆเห็นแค่ตัวเลข สามสี่ห้า ฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่ารถตัวเองหายไปถูกขโมยทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ เก้าแปดหกห้า ฝันต่อมาค่ะผู้หญิงฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าท่านจะเสียชีวิตเมื่อตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีถูกรถชนเสียชีวิตนะความจริงท่านผู้ฝันยังสบายดีท่านอายุ ยี่สิบห้า ปีทะเบียนรถที่ท่านใช้ปัจจุบันประจำคือทะเบียน แปดสี่ห้าเก้า ต่อมานะคะผู้หญิงฝันเห็นไข่ไก่ห้าฟองในฝันตกใจมากเลยเพราะซื้อมาเป็นจำนวนสิบฟองและใช้ทำขนมไปสองฟองทำไมไข่ที่เหลือจึงเหลือแค่ห้าฟอง ฝันต่อมาค่ะผู้หญิงฝันว่าแมวคลอดลูกอยู่ในบ้านเลขที่ หกสอง คลอดเป็นจำนวนสามตัวแต่จริงๆแล้วแมวที่ท่านฝันถึงได้ตายไปนานแล้ว ฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขสีแดงในกระดาษเป็นตัวเลข ห้าสองขีดแปดหก ฝันต่อมาค่ะผู้หญิงฝันว่าสามีเอาตังมาให้เต็มกระเป๋าเยอะเลยมีทั้งแบงค์พันแบงค์หนึ่งร้อยแบงค์ห้าสิบ ยี่สิบและเหรียญสิบบาทคนฝันท่านอายุสี่สิบปี ฝันต่อมาค่ะ สมาชิกสองท่านฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกตัวเลขคล้ายกันค่ะ ท่านแรกผู้ชายเป็นคนฝันแม่นฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันคือหมายเลขเจ็ดห้า อีกท่านหนึ่งผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันท่านเห็นเป็นตัวเลขท้ายสองตัวคือห้าเจ็ดและเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือสี่แปดสี่ในฝันท่านไม่ถูกลอตเตอรี่เลย ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายที่นางแม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงฝันว่ามีชายสามคนกำลังหั่นเนื้อ และท่านผู้ฝันได้กินรสชาติอร่อยมากเลย แต่รู้ตัวอีกทีว่าตัวเองกำลังกินเนื้อคนอยู่ ในฝันเขายังถามว่าเธอซื้อตัวเลขอะไร ในฝันท่านยื่นกระดาษให้เขาเห็นเป็นตัวเลข สามสี่ สี่สี่ ห้าสี่ สามหก สี่หก และห้าหก คนฝันเกิดวันที่เจ็ดเดือนสิบ พศสองห้าสามสาม อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งทับสอง แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนท่านผู้ชมบ้าง ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ